นาชามาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะ วันนี้ไดโนเสาร์ว่าเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ดูท่า มันจะโมโหอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันไล่กัดกันเองใหญ่เลยอ่ะ ไม่ได้การแล้วล่ะทำยังไงดี
งาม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 อร่อยจุดๆเลยผักเนี่ยฉันชอบกินผักฉันจะได้แข็งแรง
ลาบูบูและโกโกวาก็วิ่งมาบอกหมูเด้งว่าเนี่ยเนี่ยไดโนเสาร์อ่ะมันออกอาละวาดได้แล้วแล้วมันก็ทะเลาะกันเองไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไร
พวกไดโนเสาร์มันก็แค่หิวแล้วมั้งเดี๋ยวเด้งไปให้อาหารเอง มามะมามะ
แย่แล้วทุกคนเจ้าสไปโนซอรัสกำลังกินแกะ โชคดีนะที่พวกเราหยุดเวลาไว้ทัน หมูเด้งมีอะไรมาให้สไปโนซอรัสกินแก้หิวบ้างเนี่ย
เอาเนื้อแสนอร่อยไปกิน อ้าวทำไมไม่กินล่ะ เจ้านี่ไม่กินเนื้อหรือยังไงเนี่ย มันอร่อยนะ งั้นเอาพิซซ่าไปแล้วกัน
โอ้โห ไดโนเสาร์ที่ไหนเขากินพิซซ่ากันล่ะหมูเด้งน้องหมูเด้งเลือกดีๆสไปโนซอรัสกินอะไร
กินอะไรนะเอาผักไปกินแล้วกันจะได้แข็งแรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสไปโนซอรัสที่ไหนกินผักละหมูเด้ง เหลืออันสุดท้ายแล้วเลือกดีๆนะมันโกรธใหญ่แล้ว ดีมากเลยน้องหมูเด้งสไปโนซอรัสมันชอบกินปลานะดูสิอารมณ์ดีแล้วไม่ทำร้ายใครแล้ว เรามาไปตัวต่อไปดีกว่า เจ้าเนี่ยคือไทรเซราทอปส์นะ ดูท่ามันกำลังหงุดหงิดใหญ่เลยอะสงสัยจะหิวน่าดูหมูเด้งมีอะไรให้มันกินบ้าง
ลูกอมแสนหวานมาแล้วจ้า กินแล้วจะได้อารมณ์ดีๆนะ
โอ้โห มันกินลูกอมซะที่ไหนกันล่ะหมูเด้งเลือกใหม่
งั้นเอากล้วยหอมแสนอร่อยไปกิน
เจ้าเนี่ยมันไม่กินผลไม้นะหมูเด้งดูท่ามันจะโกรธอาละวาดใหญ่แล้วเนี่ยหมูเด้งดูดีๆ
เรื่องมากจังเลยเอานี่ไปกินเลยชิ้นใหญ่ๆไปเลย
มันก็ไม่กินเนื้อหรอกหมูเด้งเจ้าตัวเนี้ย
โอ้ยเพื่อนๆช่วยหน่อยเจ้าตัวนี้มันกินอะไรเด้งเรื่องไม่ถูกแล้วมั่วเลยละกัน
เย่เลือกถูกสักทีนะน้องหมูเด้งไทรเซราทอปส์เนี่ยเขาชอบกินพืชกินผักนะเขาถึงได้ตัวใหญ่แข็งแรงล่ำบึกแบบนี้ไง เราไปตัวต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวนะนี่มันช้างแมงมอสอ่ะกำลังอาละวาดในฟาร์มเราใหญ่เลยอ่ะสงสัยจะหิวจัดนะเนี่ย แล้วหมูเด้งมีอะไรมาให้แมมมอสกินบ้าง ใช่ใช่ใช่แมงมอสมันชอบกินลูกอม มันใช่ที่ไหนแล้วหมูเด้งช้างแมมมอสที่ไหนกินลูกอมกันเลือกไหม
อ่าช้างตัวใหญ่ก็กินแฮมเบอร์เกอร์ละกัน
อย่างนั้นแหละแฮมเบอร์เกอร์ช้างมันต้องอิ่มแน่ๆ จะบ้าหรือไงหมูเด้งแมมมอสที่ไหนกินแฮมเบอร์เกอร์กันแล้ว ดูท่าแมมมอสจะโกรธแล้วนะหมูเด้ง
งั้นก็เป็นเนื้อชิ้นโตๆไปเลย
เนื้อมันก็ไม่กินหรอกแมมมอสเลือกดีๆคิดดีๆช้างกินอะไรช้างกินอะไร
ดูท่าจะโกรธเด้งใหญ่เลยหัวไฟลุกเอาอ้อยไปกิน
ดีมากน้องหมูเด้งรู้ไหมทุกคนช้างอ่ะชอบกินอ้อยมากๆเลยนะดูสิอารมณ์ดีแล้ว เอาละไปตัวต่อไปกันดีกว่า นี่มันตัวอะไรกันแล้วเนี่ย คอมันยาวยาว เจ้านี่มันแบคคิโอโซลัสนี่นะหมูเด้งเขาชอบกินอะไรหมูเด้งเลือกถูกหรือเปล่า
เอาพริกไปกินเลยจะได้ปากแดง
โอ้โห แบคคิโอโซลัสที่ไหนมันกินพริกกันละหมูเด้งเลือกดีๆเลือกดีๆคิดนานๆหน่อย อย่างนั้นแหละแบคคิโอโซลัสชอบกินสับปะรดสัตว์ที่ไหนล่ะ ท่าทางแบคคิโอโซลัสจะโกรธหมูเด้งน่าดูแล้ว นั่นแหละไส้กรอกมันก็ไม่กินหมูเด้ง เลือกดีๆเลือกดีๆ
เจ้านี่ก็ดูเรื่องมากเหมือนกันนะเนี่ยเอามะพร้าวไปกินเลยละกัน
ดีมากแบคคิโอโซลัสคอยาวๆก็ต้องกินมะพร้าวที่อยู่สูงๆสิ ตัวต่อไป ทุกคนต้องเงียบๆนะ
เจ้านี่มันตัวอะไรอ่ะเด้งกลัวมากเลยเขี้ยวแหลมคม
เรามาถึงโซนสัตว์กินเนื้อแสนดุร้ายคือเจ้าทีเล็กนะหมูเด้งเลือกดีๆนะ
ตัวสีแดงๆก็ต้องกินพริกสิ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน โอ้โหเป็นไงล่ะเอาพริกให้ทีเล็กกิน พ่นไฟใส่หน้าเลยไหมล่ะ สับปะรดทีเล็กก็ไม่กินนะหมูเด้งทีเล็กเป็นสัตว์กินเนื้ออะไรคือเนื้อเลือกเร็ว
ไส้กรอกละกันไส้กรอกเป็นเนื้อแน่นอน
ใส่กรอกมันเป็นเนื้อแปรรูปทีเล็กก็ไม่กินหรอกเดี๋ยวเขาเสียสุขภาพหมดนะ
ทุกคนช่วยเด้งเลือกหน่อยสิงั้นเจ้าทีเล็กกินเด้งแน่
อย่างนั้นแหละมันต้องเนื้อสดๆสิทีเล็กถึงจะชอบ ดูสิเจ้าทีเล็กกินเนื้อใหญ่แล้ว
อ้าวแล้วรถรถรถเด้งหายไปไหนแล้วเนี่ยเด้งมาอยากอยู่กับทีเล็กนะ
ต่อไปต่อไปเรามาถึง ฮิปโปสัตว์ที่ดุร้ายมากๆนะเวลาเขาอารมณ์ไม่ดีเขาจะดุร้ายมากๆดังนั้นหมูเด้งเลือกให้ถูก ฮิปโปไม่กินทอฟฟี่นะหมูเด้ง และดูเหมือนว่าฮิปโปก็ไม่กินแฮมเบอร์เกอร์นะหมูเด้งเลือกดีๆ
แม่จ๋าแม่อยากกินอะไรแม่บอกเด้งสิ
ฮิปโปก็ไม่กินเนื้อนะหมูเด้ง ทำยังไงดีละหมดแล้วนะหมูเด้งทำยังไง
อ๋อ เด้งรู้แล้ว เด้งไปหาเองแล้วกัน
อ๋อฮิปโปตัวนี้ไม่ได้อยากกินอะไรหรอกเขาคิดถึงลูกเขาก็คือแม่หมูเด้งนั่นเอง พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไป บ๊ายบาย